Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ช่อง Painting Gaming กันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสตรีมเกมกันนะ แต่ เปิดเลขห้องเลยนะ
Wow.
หกสองสี่เก้าสี่หนึ่งเก้า
อ่าใครเล่นแล้วไปที่ห้องเลยนะคะ ไปที่ stream เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มา
สะอึกอะ
อืมสวัสดีครับ
พี่เขาเปิดไมค์ไหม
เปิดค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าใครเข้ามาเร็วแรกๆดีนะคะ ได้เล่นเลย
เหมือนกัน เบกด้วยนะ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 
สวัสดีค่ะ อันนี้ใครนะ
อ่าสวัสดีค่ะพี่สลันทรนะคะ
อ้าวใครไลฟ์สดวะ
เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องเพชรด้วยนะคะ
ใครเข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์
อ๋อใช่ใช่ใช่อ๋อใช่ใช่ใช่
กดแชร์กดติดตาม
ตอนนั้นพี่บอกว่าพี่ไลฟ์สด อ้า เออ แอก สวยพี่สวย
เอ้ย
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเพชรด้วยนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะ
สะอึกอะ
เดี๋ยวใครอยากเล่นเข้ามา
เอาช่องมาดี
หลังจาก
พี่มันเจ็บแล้ว
เอาช่องมาช่องมา เอาช่องมาเดี๋ยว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 ติดตามให้
เมื่อกี้หนู
เอาช่องมาเดี๋ยวติดตาม
ภาพสวย
ขอช่อง
เอา
มีใครจะแบกน้องเพชรได้หรือเปล่า
พี่ยิง
เอาช่องมาเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามให้
ไม่ได้ลงแรง
เอาช่องมาเดี๋ยวติดตามให้
Painting Gaming อะ
Wow.
เอ่อ
สะอึก
ช่องใน YouTube หรือช่องไหน ในเพจหรือว่าไหน
ในเฟซ ในเฟซในเฟซ
ในเฟซอ๋อในเพจโอเค Gaming Acting Gaming นี่เป็นภาษา Acting นี่ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทย โอเค โอ้ยสองตัว
ได้ค่ะ
ชนะชนะชนะสองตัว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 
มีตัวหนึ่งเข้าบ้านแล้วพี่
เออ มันเจ็บแล้วหลังมันเจ็บ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ระวังหลังระวังหลัง
มันยอดมาก
อารมณ์แล้ว
โอ้โหพี่เบอร์สองต้องแบกก็ได้พี่เบอร์สองพี่เบอร์สองเออจังหวะนี้พี่เบอร์สองอ่ะตัวอ่ะตัวเอออ่ะตัวแตก จังหวะนี้พี่เบอร์สองอ่ะตัวแตกไปหนึ่งตัวไม่ช่วยเพื่อนละไม่ช่วยเพื่อนละอ่ะเรียบร้อยแตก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 ไม่แตกอ่ะตัวอ่ะตัวอ่ะตัว อ่ะตัวแตกอ่ะตัวแตก
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามานะคะ
พี่ซ้ำก่อน
มาก่อน
น้องเรนจะอึกจะอึก
Wow.
ผมเล่นกับคนคนทำ YouTube เว้ย ไม่ได้ถาม โอ้ขอโทษครับขอโทษ ใส่แม่งดีเลย
โอ๊ย ถ้าอึกไม่หาย
ก็หายเล่นไปเหมือน
ที่เริ่มสั่นแบบที่ชมรมเขาเนี่ย
เออมาเลย
จังหวะนี้ลากขึ้นฟ้าไปครับลากขึ้นฟ้าเออเรียบร้อย มองนกไปหนึ่งสเต็ป จังหวะนี้จังหวะนี้ว่ายังไงจังหวะนี้โอ้ยอะตัวอะตัวเออตัวอะตัว
โอ้ยอีกแล้ว
นี่เก่ง
โอ้พระเจ้า
นี่มันการ
รีบเหรอ
จอร์จมันยอดม
โอ้โห
ที่
าก
แบกน้องเพนได้ด้วยสุดยอดเลย
ลักที่ร้าน
ชื่อพี่อะไรคะ อันนี้เล่นใหม่เลยเหรอลูก นี่เล่นใหม่เลยเหรอ
เออเจ็บเจ็บเออ
ทีมเดิม พี่พี่ มาหนูมันมีตัวมาทางหนูอ่ะ มีอยู่ตัวหนึ่ง
อ่า พี่แพรวมาแล้ว สวัสดีค่ะพี่แพรว
แพลวไหน
พี่แพรว
เบอร์สองโหดเกินอะเบอร์สอง
อาจิกับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แพลว
สวัสดีค่ะ
พี่เบอร์สองโหดเกิน
พี่แพลวเอาอีโมจิรักเลยมา
อีอีอีมอีโม
ฝากแชร์ให้น้องเพนคนละแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กหญิงเพนติ้ง
ครับผม
หาอีกเหรอ
เกม stream กันเหรอ
ดาวหนึ่ง
เกม stream ไม่เหรอเกม บอกบอกช่องมาหน่อยบอกช่องมาหน่อยช่องมาหน่อย ฮะ
เออเกือบแตก
คะ
ฮะ
ขอไปสำหรับความ ขอไปสำหรับ
เร็วๆ พี่น้ำเหนือบอกเร็วๆ
ความหยา บ
อ๋อให้จบเร็วๆ
ช่องพี่ โอเค
ไหนพี่น้ำเหนือ
โอ้ย
แม่เขาไม่ได้เล่นอยู่
พี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่สองตัวพี่มันอยู่นี่สองตัว
เอาพี่น้ำเหนือเร็วๆอ๋อ เดี๋ยวพี่น้ำเหนือรอเลยนะ พี่น้ำเหนือแชร์ให้น้องหน่อยนะ
แม่รู้แม่ก็อยากกดเล่นสิอันเนี้ย
อ่าไม่กด
เฮตตี้เกม
อ๋อ
พี่น้ำเหนือบอกสู้ๆ
มิ่ง
จู้จู้ พี่ต้องเอาอมมือแบบนี้มาด้วย
ลุงตู ลุงตู ลุงตู
ซื้อแบบไหนคะ
ลุงตู ลุงตู
I
เงียบเลย
love you แม่จ๋าดูนี่ I love you
ว้าว ว้าว แชร์
เอ้ย
เฮ้ย
ได้ถึงห้าครั้งเลยขอบคุณมากค่ะ
เก่งเกิน
พี่สรันพรกดติดตามกด follow แล้วนะคะขอบคุณนะคะ
แต่แบบนี้มันก็ทำได้ เอก็คือวางเป้าไม่
รัก ไลค์แล้วขอบคุณค่ะ
ดีนะ
ขอบคุณทุกแชร์เลยนะคะขอบคุณพี่น้ำเหนือด้วย
แต่ดูเหมือนวางเป้าไม่ค่อยดีนะ วางเป้าไม่ค่อยดีนะเอ้ย
โว้ ไอวาด
เองไม่มีเกม หัวทุกเม็ดเออเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจตั้งห้องแม่อย่าหนึ่งนิ้วด้วยอ่ะ
พี่น้ำเหนือบอกแชร์แล้ว
ขอบคุณค่ะ
มีแบบสร้างห้องด้วยไหมอย่าหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่น้ำเหนือ
อย่าหนึ่งหนึ่งกับเบอร์สองอ่ะเบอร์สองมีแบบสร้างห้องแบบ
หนูขอลูกซองหน่อยได้ไหม
ทำไมมันเป็นวงแหวน
มีคนถามว่าเล่น iPad ถนัดเหรอ ก็นิดนึงอะ
ก็น้องเพชรก็เล่น iPad มาตลอดเลยนะคะ
มาเกือบปีแล้วอะ เกือบปีแล้วอะค่ะ ก็ชินแล้ว ก็ชินแล้วอะ เล่นช่วงโควิดอะค่ะ ก็จะครบเดือนแล้ว ตอนที่โควิดมาก็เล่นเลย น่าจะเล่นก่อนโควิดสักนิดนึง
ปิดมา ปีนะ
เล่นมาประมาณเจ็ดเดือน
เฮ้ยหลังตั้งไอ้วะตั้งไอ้วะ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 
เล่นก่อนโควิดนิดนึงเออ
อ่าพี่อภิสิทธิ์มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เล่นด้วยครับได้เลย
อภิสิทธิ์
เดี๋ยวรอจบเกมนี้นะคะ
อภิสิทธิ์เมืองน้อย
บอกเลขห้องนะคะ
ย่อยยับ
อภิสิทธิ์เมืองน้อย
ก่อนเล่นอย่าไปลืมแชร์ให้น้องเพนก่อนนะคะ ใครแชร์แล้วจะเข้าได้ง่ายนะคะ
เข้าถึงได้ง่าย
โอเค โอเคนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเพนนะคะ น้องเพน เจ็ดขวบค่ะ อ๋อพี่แพรบอกคนดูเยอะจัง คน stream น่ารัก ใช่แล้วค่ะพี่แพรว
Wow.
พี่แพรจะมาเที่ยวหาน้องเพนวันไหนคะ
พี่มันมีตัวอยู่ข้างล่างอ่ะ พี่ไปยิงเลยเอ้ย ข้างล่างเนี้ย เออ สองตัวนั่นน่ะ
อ่ะ
ว้าว
ดื่มน้ำก่อน เห็นปะ
ทำไมพี่เขาเก่งจังวะ
นั่นแหละ
Wow.
เก่งเกิน
Okay.
เดี๋ยว
Yeah.
แจกหนูไง
บ๊ายบายกับคุณวันนี้ที่เข้ามานะคะ อย่าลืมติดตามหนูได้ที่ช่อง Painting Gaming นะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Wow.